ทุกคนกลับกลับบ้านไปนอนกันหมดแล้ว เอ้ย เฮ้ย ไม่ใช่ เราไม่ได้คุยกันแบบนี้ นาย บ้านเรา เตียงเรา this is my bed โอเค มองหน้าฉันแล้วตอบอ้าว คุณบ้านของดิฉันค่ะ มองหน้าดิฉัน แล้วตอบดิฉัน อ่ะ คุณ หน้าคุณทำด้วยอะไร ตีเตียงอะมันโถ ไปนอนบ้านหลังนู้นอะ คุณบ้านดิฉันค่ะ คุณยังไงคะ ข้างบนไม่มีเตียงค่ะ คุณคุณหาอะไรก่อน คุณหาอะไรคะ วิลเลเจอร์ คุณหาอะไร คุณต้องการอะไร คุณยังไง ยังไง มองหน้าดิฉันหาเรื่องเหรอคะ ว่าไง เอาไปไหนละ น้องแกะ น้องแกะมีขอโทษนะ แต่ว่ามีต้องการ เนื้อ และขนอย่างมาก ขอโทษนะ ขอโทษจริงๆ ขอโทษจริงๆ ไปละ เฮ้ย อย่า ได้อันเดียว โอ้ย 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 เจ็บ ทุกคนมันบูลลี่เมย์มันผลักเมย์ลง มันบูลลี่เมย์อะทุกคน ไก่ไก่ไก่กุ๊กกุ๊กโอ้ย ไก่ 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 เราอยากกินไก่ทอด เราจะไม่กินข้าวทั้งในชีวิตจริงทั้งในเกมมันบ่ได้ คุณราชาฟรีไฟคุณรู้ไหมว่าห้ามถามอายุผู้หญิงอะ รู้หรือเปล่า รู้หรือเปล่า คุณราชาฟรีไฟบอกคุณดูมักมันจะลดหรือว่าขึ้นเลยนะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าใครจะชอบมีก็ให้ชอบมีที่ตัวมีเอง ถ้าจะบอกว่าไม่ชอบเพราะว่าอายุมีแบบ เฮ้ย ถ้ามีสิบกว่าวัยรุ่นอะไรอย่างนี้ แล้วจะชอบหรือว่า ถ้ามียี่สิบกว่าหรือสามสิบสี่สิบห้าสิบมาไลฟ์อย่างเงี้ย มาทำวีอย่างเงี้ย ก็จะไม่ชอบ ก็แล้วแต่ค่ะ เอ๊ะเรากดผิดอีกแล้ว อุ้ย กดผิดอีกแล้ว อุ้ย ทำไม เข้าเลือด เลือดเข้า เท้ารออยู่ข้างหน้าครับ โอ้โห โอ้โห เท้าครับ เท้าครับ ทำไงดี โอ้โห เดี๋ยว นาย นายถึงได้ไงอ่ะ ได้ถึงได้ไงอ่ะ เอาจริงดิ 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 เอาไงดีวะ เออ <laughs> เริ่มสมองตัน เฮ้ยซอมบี้เราเรายังไม่พร้อมอ่ะนาย เรายังไม่พร้อมอ่ะ เรายังไม่พร้อมจริงๆนะนายเรายังไม่พร้อม ไม่พร้อมเออไม่พร้อมจริงนะเนี่ยจริงนะเนี่ยเออไม่พร้อมไม่พร้อม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้ยินเสียงซอมบี้ ใช่ไหม
A few moments later.
โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวขอตั้งหลัก ขอตั้งหลัก โอ้ยเดี๋ยว มันมีซอมบี้โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ โอ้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 ทีทีไม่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 ช่วยด้วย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีมีสุขีแน่มีสุขีแน่เออเอาช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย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 อย่า ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยโอ้โหโอ้โหถามจริงโอ้ my god โอ้ my god โอ้โหช่วยด้วย อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง โอเค โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีกามันคาบเนื้อซอมบี้ไป ให้ตายเถอะ ไอ้พวกนี้มันขี้ขโมยว่ะ เงอไม่จะตายทุกคน ข้อดีคืออันนี้ shader เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราเราปักท้อนแล้วนายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นายเล่นทีเผลออะ นายแทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจอะนาย
จุดอ่อนของฉัน อยู่ตรงที่หัวใจ
มันบ่ได้ เฮ้ย เฮ้ย หัวใจจะวาย หัวใจจะวาย โอเคโหเมื่อกี้มวนท้องเลยทุกคนมวนแบบเสียวแวบ โอ้ยโอ้ยซอมบี้ซอมบี้ คือ เอ้ยทำไมมันมืดจังวะ โอ้ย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 ซอมบี้จากไหนอะ เฮ้ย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 เราโอ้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 จากไหนจากไหนโอ้โอ้โอ้ ยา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 เราเราไม่รู้จักกันเราไม่รู้จักกันเราไม่รู้จักกันนะ รอเช้านะทุกคน ไอตัวอะไรโอ้โอ้ เดี๋ยวจะโอ๊ยโอ๊ย กอเลมช่วยด้วยกอเลมกอเลมกอเลมช่วยก่อนช่วยก่อน โอ้โหเจ็บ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 กอเลมกอเลม กอเลม กอเลมช่วยหน่อย หัวใจจะวาย golem golem ซัดมัน golem เออ golem ซัดมัน โอ้เจ็บเจ็บ ไม่ตายแน่เลยไม่ตายแน่ อ้าว มีไม่ตายวะจะเช้าแล้วจะเช้าแล้วเช้าเร็วๆขอร้อง ขอร้อง เราต้องทำเตานิดนึง เราจะต้องให้มันเลิศสแมนแตนนิดนึงแต่แล้วปุ๊บ นี่ก็จะใช้นี่วาง ไง เตาอบของเราสวยงามพระรามแปดเก้าสิบ นี่มีขอเล่าเลยประสบการณ์อย่างหนึ่งมีคนเรียกป้าเมย์ตอนสมัยก่อนอะที่ แอล โอ แอล มันยังอยู่ในเซิร์ฟไทยอะทุกคน นั่นแหละทุกคนพอเมย์เข้าไป แล้วเมย์บอกอายุเมย์ปุ๊บซึ่งไม่ห่างจากเด็กพวกนั้นประมาณแค่แบบ สี่ห้าปีอะทุกคนคือพร้อมใจกันบอกว่าเฮ้ยป้าเมย์ป้าเมย์ <laughs> ทุกคนก็คือแบบป้าเมย์ป้าเมย์สวัสดีครับป้าเมย์ป้าเมย์คืออยู่ดีๆเราก็กลายเป็นป้าสไปเดอร์แมนซะงั้น สมัยก่อนยุคนั้นเนี่ยทุกคนก็คือ จะตั้งชื่ออำแดงเป็นตัวต้นคำเช่น สมมุติสมมุติเมย์นะ เมย์ชื่อว่า เมย์เฉยๆก็อาจจะอำแดงเมย์อะไรอย่างเงี้ย คุณคุมะก็อาจจะแบบ อำแดงคุมะอะไรอย่างงี้น้องเอมิลี่ก็อาจจะอำแดงเอมิลี่อะไร feel นั้น ไหนเราทำถึงไหนละเรามัวแต่เมาส์เราก็งง เนี่ยเนี่ยคือแบบผลของการพูดมากและพูดปุ๊บหยุดทำพูดปั๊บหยุดทุมอะไร <laughs> What What the hell อุ้ย แม่เผลอพูดหยาบคายทุกคนเซนเซอร์เซนเซอร์นะคะเซนเซอร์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  ไม่รู้นะทุกคนไม่ได้ยินนะ ทุกคนไม่ได้ยินคำหยาบคายใดๆทั้งสิ้น จะบอกว่า mod ใน Minecraft เมย์น่ะยี่สิบตัว มี teleport ด้วย ถ้าเอาแบบโกงกว่านี้ก็คือ เมย์เอา mod บินได้ลงแล้วนะ นี่คือเกรงใจนะ อันนี้เกรงใจนะ บอกเลยนะ